สวัสดีค่ะนักเรียนป สอง ทุกคน พบกับคุณครูมาลีในรายวิชา ภาษาไทยค่ะภาษาไทยวันนี้ทักษะภาษานะคะวันศุกร์นะวันศุกร์วันศุกร์ ก็เป็นทักษะภาษาอ่ะ เตรียมหนังสือเลยค่ะ ครูไปที่บทที่เจ็ดเรื่องนักคิดสมองใส อ่าก่อนจะเข้าเนื้อเรื่อง เรามารู้จักคำนำเรื่องก่อนนะคะโดยคุณครูรู้จักคุณครูแล้วเนาะคุณครูมาลีตั้งทางธรรมโรงเรียนสุดใจวิทยาของเรา ว่า อ่า นักคิดสมองใส ไปดูรูปรูปภาพก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องเนาะ บทที่เจ็ดนักคิดสมองใสคุณครูเห็นรูป ของเด็กๆห้าคนอ่าเขากำลังมายืนดูอะไรกันเนาะแล้วมีเด็กน้อยก็ชี้ไปที่ สีสีพวกนี้โค้งๆอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะคุณพี่ขาเขาเรียกอะไรอะคะเนี่ยเนาะอ้าวเราไปเข้าเนื้อเรื่องดีกว่าเนื้อเรื่องจะมีใครบ้าง ไปโทษเราไปที่ รู้จักคำนำเรื่องก่อน หน้าหนึ่งร้อยสี่ อ้าวอ่านพร้อมคุณครูนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าหนูจ๋า คำแรกคำว่า ตี ตี อ่าตีก็คือตีกลองนะคะ ในรูปเขามีรูปคนตีกลองตีกลองนะ ต่อไปชี้อ่าในรูปก็มีคนชี้ไปที่ดอกไม้นี่คือคำว่าชี้นะ ต่อไป สู้ สู้คือเขามีรูปน้ำตก นะคะน้ำตกลงมาเป็นสู้สู้เสียงดังสู้สู้แล้วก็ฝนตกนะคะรูปอีกรูปหนึ่งก็เป็นฝนตกสู้สู้นะคะ ต่อไปเคียขอเอียเขียไม่เอกเคีย อ่ามีรูปนักเรียนมีรูปผู้เด็กคนนึงเขากำลังเขี่ยลูกบอลเนาะต่อไป คำต่อไปคำว่ามีดค่ะมีดนักเรียนรู้จักมีอยู่แล้วมีดมันคมนะอันตรายถ้ามาเอามาเล่นนะคะไม่เอามาเล่นนะคะต่อไปคำต่อไปชออีดอฉีด ฉีดมีรูปเด็กผู้หญิงกำลังฉีดพรมน้ำให้กับต้นไม้นะคะอันนี้เรียกฉีด บีบ อีกอันก็คือบีบอ่ามะนาวนะมะนาวบีบมะนาวนั่นเองบออีบอบีบนะ ดื่มค่ะคำต่อไปดื่มดออือมอดื่มไม่เอกดื่มนักเรียนก็ยกน้ำขึ้น ดื่มอันนี้อาการดื่มนะคะคำว่าดื่มแปลอาการแบบนี้ ต่อไปคำต่อไปคำว่าโยนค่ะโยน เออ มีชาวสวนชาวสวนก็กำลังโยนลูกอะไรเนี่ยลูก ลูกอืมอะไรนะแตงโมเนาะ ว่าน่าจะเป็นแตงโมนะคะนักเรียนดูรูปด้วยโยนอาการโยนก็โยนอึ๊บไปให้เขา พอคนข้างล่างโยนขึ้นข้างบนนี้คืออาการโยนนะคะ ต่อไปห่วงค่ะหออัวงอห่วงไม่เอกห่วงอันนี้คือห่วงนะคะห่วง ห่วงยางนะห่วงยางเอามาใส่รอบๆเอว เต้นห่วง ต่อไปคำว่าขออัวดอขวดค่ะขวดนี่ขวดมีทั้งกระเบื้องมีทั้งพลาสติกนะคะ คำต่อไปคำว่ามะนาวมะมะนออาวอนาวมะนาว มะนาวค่ะนี่ค่ะ ไปเลยค่ะไปต่อ อ่ามีอีกหน้าหนึ่งเปิดไปที่หน้าร้อยห้าค่ะ นกกระจอก นะ หน้าตานกกระจอกเป็นอย่างนี้นะบ้านเรามีเยอะเลยเวลานั่นมันจะมาบินตามวัดนะคะมีเยอะ ตามบ้านเงียบๆก็มีแต่บ้านเสียงดังมันไม่ชอบอยู่นะนกกระจอกก็ชอบอยู่ที่เงียบๆตามวัดเยอะค่ะ จิ๊กจุ๊กจิ๊กเวลานั่นมันคุยกันจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กค่ะ ต่อไปคำต่อไป นักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์นะ อันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ทดลองตรงนี้ทดลองหายาทดลองอะไรพวกนี้ค่ะ ต่อไป รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำ อ่าหน้าตารุ้งกินน้ำเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไป เรียนรู้รุ้งกินน้ำกันเนาะเออ ต่อไปคำต่อไป อันนี้ไม่มีรูปภาพให้เราแล้วล่ะ จออาจาไม่โทจ้า เบื่อ แหดอ่านไปพร้อมครูนะคะ ฝอย ผล เติม กลาย เกลือ เปลี่ยน ผลัด เปรี้ยว เหยาะ เฉพาะ นักคิด วางแผน แสงแดด นอกชาน ยืนยัน น้ำเชื่อม หัวใจ กระทบ ปรีดกราด กลางแจ้ง พรมผ้า ครู่เดียว นิดหน่อย นัดหมาย ละอองน้ำ อธิบาย ปฏิเสธ การทดลอง สมองใส สมองใส ความภูมิใจ นักเรียนสังเกตนะคำนี้อ่านว่าภูมินะคะพอสระอูมอม้าสระอิเนี่ยอ่านว่าภูมิพออูมอภูมิ ตัวที่มีสระอิไม่ออกเสียงนะคะไม่อ่านภูมินะคะ อ่านว่า ความภูมิใจ โทรทัศน์ ดวงอาทิตย์ อ่า รู้จักคำนำเรื่องแล้วนะ ไปต่อ ไปต่อเนาะไป เรียนรู้รุ้งกินน้ำกันอ่าวันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้รุ้งกินน้ำว่ารุ้งกินน้ำเขาเป็นรูปโค้งๆแล้วก็มีสีทั้งหมดเจ็ดสีอี ขอโทษเจ็ดสีนะคะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดและก็แดง อันนี้ รุ้งกินน้ำเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากแสงอาทิตย์ ส่องไปกระทบละอองน้ำในอากาศ มันทำให้เกิดการกระจายของแสงเป็นแสงสีต่างๆดังนี้ค่ะ อาครูจะให้นักเรียนไปเรียนรู้จากคลิปวิดีโอดีกว่าเนาะ ไปเดี๋ยวครูเข้าไปที่คลิปวิดีโอก่อน อ่าเราจะไปเรียนรู้ รุ้งกินน้ำกันเลย ไปเลยค่ะ
การเกิดรุ้งและสีของรุ้ง หลังฝนตก เคยสังเกตกันไหมคะ ว่าทำไมรุ้งกินน้ำถึงเกิดขึ้นหลังฝนตกนะ เราไปหาคำตอบด้วยกันดีกว่าค่ะ รุ้งกินน้ำนะคะ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้น จากแสงอาทิตย์ส่องไปกระทบละอองน้ำในอากาศทำให้เกิดการกระจายของแสงขาวจากดวงอาทิตย์ค่ะ เป็นแสงสีต่างๆ เจ็ดสี ซึ่งได้แก่ ม่วง คราม น้ำเงิน เหลือง แสด และแดงค่ะ ซึ่งก็คือสเปกตรัมของแสงขาวค่ะ สีทั้งเจ็ดสีนั้นนะคะ จะมีบางสีที่ดูกลมกลืนกันค่ะ จึงทำให้มองไม่เห็นครบทั้งเจ็ดสีนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ รุ้งกินน้ำมักจะเกิดขึ้นหลังเวลาฝนตกใหม่ เพราะในอากาศขณะนั้นมีละอองน้ำอยู่มาก เมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านละอองน้ำเหล่านั้น จะทำให้เกิดการหักเหของแสง และจะทำให้เกิดรุ้งกินน้ำค่ะ และรุ้งกินน้ำมักจะเกิดในทิศทางตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอ หลังจากที่ได้อธิบายนะคะ ให้รู้จักรุ้งกินน้ำกันแบบคร่าวๆไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูภาพตัวอย่างของการเกิดรุ้งแบบละเอียดกันค่ะ เมื่อเวลาหลังฝนตกนะคะ ที่อากาศจะมีละอองน้ำอยู่มาก และเมื่อแสงแดดหรือแสงขาวจากดวงอาทิตย์ ได้สาดส่องเข้าไปกระทบละอองน้ำเหล่านั้น ซึ่งละอองน้ำเหล่านั้นก็คือหยดน้ำเล็กๆ ที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกับปริซึมนั่นเองค่ะ เมื่อแสงอาทิตย์ส่องไปกระทบผิวด้านหน้าของละอองน้ำ ก็จะเกิดการหักเหเข้าสู่ภายในละอองน้ำค่ะ เมื่อแสงเคลื่อนที่ไปกระทบผิวด้านหลังของละอองน้ำ ก็จะเกิดการสะท้อนกลับไปยังผิวด้านหน้าของละอองน้ำอีกครั้ง ทำให้เรามองเห็นสีแต่ละสีอย่างชัดเจน เช่นเดียวกันกับการนำปริซึมไปขวางทางของลำแสงนั่นเองค่ะ รุ้งกินน้ำที่เกิดขึ้นนะคะ จะมีลักษณะโค้ง เพราะมาจากหยดน้ำที่ทำให้เกิดรุ้งนั้นมีลักษณะกลมค่ะ และเมื่อเรามองดูรุ้งกินน้ำเวลาอยู่บนพื้นดิน เราจะเห็นเพียงครึ่งวงกลมเท่านั้น แต่หากว่าเราอยู่บนที่สูง เช่นยอดเขา เราจะเห็นรุ้งกินน้ำเป็นวงกลมค่ะ เคยสังเกตไหมคะ ว่าในบางครั้งเราจะเห็นรุ้งกินน้ำสองตัวในเวลาเดียวกัน ซึ่งรุ้งกินน้ำอีกตัวจะอยู่สูงขึ้นไปจากตัวแรก ซึ่งตัวที่อยู่สูงนี้จะมีสีที่มากกว่าตัวที่อยู่ข้างล่างเสมอ เราสามารถแบ่งประเภทของรุ้งได้ตามนี้ค่ะ ประเภทของรุ้ง รุ้งปฐมภูมินะคะ จะประกอบด้วย ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด และแดงค่ะ โดยสีม่วงจะอยู่ชั้นล่างสุด และสีแดงจะอยู่ชั้นบนสุดค่ะ ส่วนรุ้งทุติยภูมินะคะ จะมีสีเช่นเดียวกันค่ะ แต่จะเรียงลำดับในทิศตรงกันข้าม โดยสีแดงนะคะ จะอยู่ชั้นล่างสุด และสีม่วงจะอยู่ชั้นบนสุดค่ะ นอกจากนี้สามารถพบเห็นรุ้งกินน้ำใกล้กับน้ำตกหรือน้ำพุ หรืออาจจะสร้างขึ้นเองโดยใช้สายยางรดน้ำพ่นน้ำให้เป็นฝอย และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมหันหลังให้ดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมองเห็นรุ้งได้ในทิศทางตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้รู้จักการเกิดรุ้งและสีของรุ้งไปกันมากมาย สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้เจอกัน
อ่าหมดเวลาแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืม เอ่อลุงกินน้ำอะค่ะ เราจะมี เราต้องยืนหันหลังเนาะ นักเรียนรู้นะคะว่าการเกิดรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นอย่างไรนะคะและ รุ้งกินน้ำมีกี่สีนะคะทั้งหมดจะมีเจ็ดสีม่วงคลาม สีคลามสีคลามก็สีอย่างเงี้ยค่ะ น้ำเงินเขียวเหลืองแสดและแดงอ่าม่วงอยู่ล่างสุดแล้วก็แดงอยู่บนสุด ทีนี้รุ้งกินน้ำจะมีบางครั้งก็จะเกิด ที่น้ำตกเนาะหรือหลังฝนตกประมาณนี้ อ่าครูว่าอนุบาลครูแชมป์ก็เคยทำรุ้งกินน้ำให้ดูแล้วเนาะวิทยาศาสตร์เนาะค่ะเราไปต่อ ไปที่การบ้านของเรา การบ้านของเราวันนี้ คุณครูให้นักเรียนฝึกหัดอ่านคำศัพท์ จาก รู้จักคำนำเรื่องหน้าหนึ่งร้อยสี่ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งคุณครูค่ะ เพราะว่าง่ายหน่อยนะไม่ใช่งานที่ยากนะ อ่าน อ่านคำจากหน้าหนึ่งร้อยสี่หน้าเดียวนะคะส่งคุณครูค่ะช่องทาง ครู ไอ ดี ไลน์ครู S สี่ห้าหก Z G N S Z บอกชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะ อ่า คิว อาร์ Code ค่ะแล้วก็คลิปนี้คงจบลง แค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย